โดนฝัง เอาให้ตาย ผมอึดอยู่ ล้าง ออกไม่ทัน สวยเอ็นดอร์ ดูแบทแมนนะ <laughs> แบทแมนในตีคลิปอยู่เลยอ่ะ ไม่เอ็นบ้านหรอ ไม่อยากเอ็นบ้านหรอ ไม่อยากชนะหรอ ผมไม่อยากชนะ นายทำร้ายจิตใจเรามากเกินไปแล้วนะ นายจะเอาแบทแมนมาแครี่อย่างนี้ไม่ได้ ดูฉันแพนกล้องไปหานายสิ นิสัยไม่ดีอ่ะ โมโหเรา ออก บิลเลตออกอาโกนี่เรา ไปเลย ไปเลย ทุกรอบ ทุกรอบ ทั้งหมาทั้งคน
Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โดนอ่ะ เรียบร้อย
Has been defeated.
เผื่อนายไม่รู้ว่าโล่นายก็โดนท่าสองชั้นเบิร์ดนายเหมือนกัน อะไร
Has been defeated.
พวกนายอย่าสามทางอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ใช่สตรีมเมอร์ เป็นแค่ยูทูบเบอร์ ตัวน้อยๆ เฮ้ย ฉันต้องมาตีบ้านให้พวกนายใช่ไหม โอเค ฉันเป็นปลวก
You have been defeated.
เขาพิมพ์อะไร แบทแมน นายเอามา carry นายนี่แหละ นายนี่แหละ ให้เอรันดอร์แบก เดี๋ยวฉันจะฆ่านายเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ ครับ ใช่เอรันดอร์แบก ใจเย็นๆครับ ผมไม่รู้ผมเห็นป้อมผมจะตีป้อมแล้วผมไม่สนละ ทั้งหมาทั้งคนเลย กำหมัดมากอะ ก็ได้ก่อนนะ ใช่แต่คุณก็ต้องแบบคุณแบบทำแบบไม่สนใจก็ได้อะคุณเลือกที่จะทำอย่างนั้นได้ ไป เรียนต่อ มีแค่เรากับนายแล้ว นายรู้หรือเปล่าว่าฉันจะทำอะไร <laughs> ใช่ ฉันจะทำอย่างนี้ไงล่ะ แล้วฉันก็จะทำอย่างนี้และฉันก็จะทำอย่างนี้ <laughs> ฉันจะทำอย่างนี้
An enemy has been defeated.
นายไม่มีเลสนายฆ่าฉันไม่ได้หรอกนอกเสียจากว่านายมีอันติแล้วก็มีเลสนะ ถึงจะฆ่าฉันได้นะ
An ally has been defeated.
Jungle Strike ท่าหนึ่งของลิกเตอร์มันแรงอยู่แล้วครับ มันเลยแบบดูน่ากลัวนะ แต่จริงๆถ้าโดนขัด แบบนางกดท่าสองแล้วโดนขัดคือแบบไปไม่เป็นนะ ถ้าไม่มีสองเกตอะ มีเกตเดียวเอาไม่รอดครับ เล่นยาก แต่ท่าสองนาง cooldown เร็วอยู่นะ ใช่ครับ อะไร ผมเหมือนกึ่งกึ่งโยนแหละแต่ผมยืนไม่ได้จริงๆนะมันแรงมากอะ ดูแบทแมนทำ แบทแมนทำอะไรลูกหนูทำอะไร เออ หนูเอามา carry อะลูกเอ้ย ตัวหนูยิงไกลได้ ปวดหัวนะสงสารเอรันดอร์เถอะลูก เขาจะต้องมาแบกภาระทั้งทีมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ แล้วให้ผมตีบ้านสองป้อมมันก็ไม่ใช่เรื่องด้วย พวกคุณ damage เยอะกว่าผมอีก ซาต้าตีบ้านกันนะ คือแบบไม่เล่นกับผมสักคนอะมีแค่เอรันดอร์มั้งคนเดียว เอรันดอร์ใครอะซาต้าช่วงหนึ่ง
Your tower has been destroyed.
เอาทาจิตายไหม
Enemy ultimate.
ทาจิไม่ตายด้วย เหนื่อยจัง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ผมทำเท่าที่ผมทำได้แล้วนะ เพราะผมไม่ไหวแล้วอะทาจิมันแรงมากครับ ก็คือมีหนทางก็คือผมต้องออกตัดเลือดอะ
Enemy onslaught.
ผมอาจจะต้องขายของไอ้นี่ทิ้ง ออกฟอร์ตี้ถ้า2สโลได้ แล้วก็โอดินวิว เอามาวิ่ง ยากอะ ยื้อนานมันยื้อได้ครับแต่มัน late game แล้วอะลิกเตอร์ของครบ ไอ้นั้นของครบก็เล่นยากแล้วครับ ตอนนี้ก็คือต้องดันเลนสวนแล้ว ยื้อไฟไม่ได้
Enemy ultimate.
ซ้ายขวาดันพร้อมกันเห็นปะ ชนเลนหนึ่ง แต่ผมจะดันกลาง ผมจะดูว่าพวกเขาจะกลับมากันบ้านกันไหม สวยเอรันดอร์ ทำได้ดีมากเอรันดอร์ นายแบบคุมอารมณ์ดีกว่าฉันอีกฉันนี่แบบจิกเกล็ดทั้งเกมอะ ไปว่าเขาแบทแมน ไปว่าเขาอย่างนั้นได้ไงลูก
Do butterflies dream about humans?
MVP ซึ่งได้แก่เอนดอร์นะครับ damage ที่ 26.4 นะ แล้วความเสียหายไปที่ 19.2% กึ่งๆ จะเกือบเป็นแทงค์แล้วครับ กึ่งๆ นะ เพราะเขารับเยอะมาก ผมฆ่าไป 4 ตัวนะ assist 15 ครับ ก็ตอนนี้ก็ร้อนอยู่ครับ ร้อนอยู่ ไม่ต้องเชิญมาเลยจะปิดคลิป จะเถอะจะตีมือแตก ก็เป็นไงบ้างนะสำหรับ skin บาดัมนะ สวยอยู่ครับ แนะนำเลยคนที่ชอบบาดัมนะ มี skin ไอสีแดงอยู่แล้ว ผมว่า skin นี้ก็สวยเหมือนกันครับ แต่ไม่มี effect skill นะ ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ส่วนเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะ สวัสดีครับ แล้วเจอกันแค่นี้ประเด็นคือเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะคือจะลงใกล้ๆกันครับ เพราะว่าชดเชยนะ จริงปกติวันหนึ่งผมทำ2คลิปนะครับ ก็ แล้วเจอกันครับ รักนะ จุ๊บๆ